สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ หุ้นส่วน ตายนะคะ โจทย์ตัวอย่างนะคะ ข้าวมะม่วงกะทิเป็นหุ้นส่วนกันแบ่งกำไรขาดทุนเท่ากัน กะทิถึงแก่ความตายเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด ทั้งสามคนมีเงินทุน สามแสนเก้าหมื่น บาท สามแสนสามหมื่น บาท และ สี่แสนหกหมื่น บาทตามลำดับ หุ้นส่วนตกลงปรับปรุงบัญชีก่อนจ่ายคืนทุนให้แก่ทายาทของกะทิ โดยเพิ่มค่า โดยเพิ่มราคาเครื่องตกแต่ง หกหมื่นเก้าพัน บาท และตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ หกพัน บาท กำไรสุทธิของห้าง ย้อนหลัง สาม ปีมีดังนี้ กำไรสุทธิปี หกหก สามแสนสี่หมื่น กับปี สองห้าหกห้า สามแสนสองหมื่น ปี สองห้าหกสี่ สามแสน บาทนะคะ วิธีการก็คือเริ่มแรกเราต้องเอากำไรทั้งสามปีนะคะมาเฉลี่ย สามแสนสี่หมื่น บวกด้วย สามแสน สองหมื่น บวกด้วย สามแสน แล้วก็หารด้วย สาม ปี หารด้วย สาม ปี ได้เท่ากับ สามแสนสี่หมื่น บวก สามแสนสองหมื่น บวก สามแสน หารด้วย สาม เท่ากับ สามแสนสอง สามแสนสองหมื่น บาทนะคะ สามแสนสองหมื่น บาท เขาเสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบ กันยายนเนี่ย เป็นเวลา เก้า เดือนนะคะ เราก็เอา สามแสนสองหมื่น บาท มาคูณด้วย เก้า หารด้วย สิบสอง คูณ เก้า หาร สิบสอง ได้เท่ากับ สองแสนสี่ คราวนี้ สามคนนี้แบ่งกำไรขาดทุนเท่ากันนะคะ ก็เอา สองแสนสี่ หารด้วย หารด้วย สาม ได้เท่ากับ แปดหมื่น บาท โอเค ต่อไปนะคะ ทุนต้นงวดของกะทิ กะทิมีทุนต้นงวดเท่าไหร่คะ สี่แสนหกหมื่นบาท เราก็เอา สี่แสนหกหมื่น บาทตั้งนะคะ สี่แสนหกหมื่น บาทตั้งไปนะคะ บวกด้วยกำไรโดยประมาณ ประมาณไว้ แปดหมื่น นะคะ ก็เอามาใส่ แปดหมื่น โอเค คราวนี้มาดูกำไรจากการปรับปรุง เราก็บันทึกบัญชีไปด้วยเลยค่ะ กำไรจากการปรับปรุงก็คือ มีเครื่องตกแต่งราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกับค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ หกพัน นะคะ วิธีการก็คือเราจะเพิ่มค่าเครื่องตกแต่งเดบิต แล้วก็เครดิต ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ หกพัน นะคะ เดบิตวันที่ที่เขาเสียชีวิตคือวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ เดบิตเครื่องตกแต่ง เครื่องตกแต่ง เท่ากับ หกหมื่นเก้าพัน บาท โอเค เสร็จแล้วเครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเพิ่มนะคะ เท่ากับ หกพัน บาท หกหมื่นเก้าพัน ลบด้วย หกพัน ได้เท่ากับ หกหมื่นสามพัน ก็จะเป็นทุน ทุน ทุนทั้งสามแบ่งเท่ากันนะคะ คนแรกก็คือข้าว ข้าว หกหมื่นสามพัน หารสาม ข้าวมะม่วง มะม่วงก็เหมือนกัน หกหมื่นสามพัน หารด้วยสาม แล้วก็กะทิ กะทิก็คือ หกหมื่นสามพัน หารด้วยสาม ก็จะได้คนละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท สองหมื่นหนึ่งพัน บาท อ่ะ เรากลับไปที่คำนวณนะคะ อ่ะ จาก แปดหมื่น กำไรจากการปรับปรุงก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ อ่ะ โอเค แปดหมื่น บวก สองหมื่นหนึ่งพัน ได้เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาท โอเค เราก็เอา หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาทไปบวกกับทุนณวันต้นงวดของกะทิ เป็นเงินที่ทายาทจะได้รับนะคะ เท่ากับ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท โอเคค่ะ คราวนี้เราก็ไปบันทึกบัญชีได้เลย บันทึกบัญชีนะคะ แบ่งกำไรให้หุ้นส่วน แบ่งกำไรให้หุ้นส่วนนะคะ แปดหมื่น ก็เป็น กำไร ส่วนแบ่งกำไรโดยประมาณ ส่วนแบ่ง กำไร โดยประมาณ เท่ากับ แปดหมื่น บาท โอเค เครดิต ทุน กะทิ เพิ่มขึ้นมาอีก แปดหมื่น นะคะ ต่อมา นำทุนของกะทิออกจากห้างหุ้นส่วน โอเค เราก็เดบิตทุน กะทิ แล้วก็เพิ่มหนี้สิน ให้กับกิจการ ให้กับห้างหุ้นส่วน บันทึกเป็นหนี้สิน คงค้าง กะทิ นะคะ ก็เท่ากับ C เท่ากับ อ่า เท่ากับ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันบาท ห้าแสนหก หกหมื่นหนึ่งพันบาท โอเค ต่อไปนะคะ ในวันที่ ในวันที่ สิบห้า ตุลานะคะ เรา จ่ายคืนทุนให้กับทายาท เราก็เอาหนี้คงค้างของกะทิออกไป หนี้สิน คงค้าง กะทิ ออกไปเท่ากับ ห้าแสนหกหมื่น หนึ่งพัน บาท แล้วก็ เครดิต เงินฝากธนาคาร ฝากธนาคาร เราจะเครดิตเงินสดก็ได้ แต่ว่าด้วยจำนวนเงินที่มากเกินไปตามหลักการควบคุมภายในที่ดี เราควรจ่ายเป็นเช็คหรือเป็นการโอนจากธนาคารเท่านั้น จะเป็นทางที่ดีที่สุด อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หุ้นส่วนตายก็ ครูมาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ นะคะ สวัสดีค่ะ